สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนเมษายน 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ เด็กถือเหรียญเด็กถือไม้ ไพ่2ไม้4เหรียญแล้วก็เป็นไพ่3ดาบโอ้โหชาวราศีพฤษภต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบจนเกินไปนะครับเพราะว่าไพ่เนี่ยค่อนข้างที่จะดูมี สภาวะในเรื่องของสิ่งที่เราอาจจะดูมีความผิดหวังอยู่บางสิ่งบางอย่างแต่มันอาจจะมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นใหม่นะครับเพราะมีไพ่ของการเริ่มต้นก็คือไพ่เด็กถือเหรียญกับเด็กถือ ไม้นะครับมันเป็นการประคับประคองในเรื่องของความรู้สึกที่เราอาจจะต้องชั่งใจให้ดี2ไม้นะครับในเรื่องของการมี passion ความรักความสัมพันธ์บางทีเราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเราอาจจะยึดติดในเรื่องของสภาวะความรู้สึกและอารมณ์สี่เหรียญมากจนเกินไปทำให้เราอาจจะจมอยู่กับความรู้สึกในความผิดหวังสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่า3ดาบเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นปัญหาของความรักความสัมพันธ์ที่ดูผิดหวังแต่มันอาจจะเป็นความผิดหวังในลักษณะที่ว่าเราอาจจะเป็นอะไรที่เพลี่ยงพล้ำกับความรู้สึกหรือความสัมพันธ์มากเกินไปก็ได้นะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่เป็น toxic relation ต่างๆก็ได้นะครับหรือมันอาจจะเป็นก็ได้แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นในทางไหนแต่ถ้าเรารู้จักที่จะปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงความรู้สึกของเราเนี่ยหรือ healing ตัวเองดูแลตัวเองมันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันก็จะมีทางเดินให้กับตัวคุณได้ดีกว่าเดิมนะครับถ้าจุดมุ่งหมายปลายทางของคุณยังเหมือนเดิมนะเราแค่ต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วเราก็จะมีความรักความสัมพันธ์ที่มี passion ไปถึงณจุดความสำเร็จตรงนั้นได้อีกแน่นอนนะครับคืออยากจะบอกว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภยังมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรกุมลัคนาอยู่นะครับเป็นตำแหน่งโกมุตเกณฑ์จนถึงวันที่13พฤษภาคมยังไงคำพยากรณ์นี้ก็ยังคงอยู่และเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วมันอาจจะทำให้ชาวราศีพฤษภเกิดการเปลี่ยนแปลงในการที่จะเริ่มต้นนะครับหรือประคับประคองได้อยู่นะครับแต่อำนาจของศุกร์ราหูและก็อาทิตย์เนี่ยโคจรร่วมกันอยู่ในภพเรือนลาภะเนี่ยดูผิวเผินมันก็เหมือนดีนะเพราะภพลาภะเป็นภพของ สภาวะความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับดูมีโชคลาภมีเสน่ห์เมตตามีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่ อาทิตย์กับราหูเนี่ยนะครับมาดับกันอยู่นะครับเกิดสุริยคราสอยู่ในราศีมีนที่เป็นภพเรือนลาภะของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะครับก็เลยทำให้มีโอกาสของการที่ความรักความสัมพันธ์อาจจะดูไม่เสถียรแล้วก็เกิดความผิดหวังบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นทีนี้เรามาดูไพ่กันนะครับว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์เพิ่มเติมเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่ คิงถือดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Five of Cup 1เหรียญ Knight ถือไม้อิทธิพลไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Four of Pentacles นะครับอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ Eight of Wands โอเคครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวพฤษภนะครับความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรเพิ่มเติมกันบ้างคุณอาจจะดูมีความผิดหวังมีความเนกาทีฟมีความจมอยู่กับปัญหาสิ่งต่างๆสี่เหรียญมา2ใบเลยขอปรับตำแหน่งนะครับจะได้ตรงกัน สี่เหรียญเหมือนกันเลย มันเป็นภาวะของความยึดติดมันเป็นภาวะของความรู้สึกที่เราตีกรอบกับความสัมพันธ์จนเกินไปเพราะเรากำลังเสียใจเรากำลังผิดหวังอยู่กับปัญหาเราอาจจะกำลังมองกับความสูญเสียแต่คุณไม่ได้มองถึงสองถ้วยที่อยู่ข้างหลังมันยังสามารถที่จะแบบเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือสามารถที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงเกิดความมั่นคงที่ดีกว่าเดิมหรือสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับโอกาสดีๆความสุขดีๆอีกครั้งหนึ่งจากไพ่1เหรียญ1เหรียญเนี่ยมันคือ 9.5 เต็ม 10อะครับมันก็คือความสำเร็จอย่างหนึ่งเลยนะแล้วก็ได้รับโอกาสสิ่งต่างๆที่ดีและเกิดความมั่นคงที่ดีด้วยอาจจะทำให้ passion ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีแรงแบบ พุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จได้อย่างเต็มที่8ไม้นะครับกับ1เหรียญเนี่ยมันมี passion ที่จะทำให้เกิดความรู้สึก สิ่งดีๆความประทับใจซึ่งกันและกันมากขึ้นเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยชาวราศีพฤษภควรที่จะต้องแบบโฟกัสกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยการที่เราต้องหนักแน่นมั่นคงกับตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็ควรที่จะต้องเป็นตัวของตัวเองให้มากขึ้นด้วยเพื่อที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมี passion ไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับอาจจะต้องเหมือนกับมีภาวะอารมณ์ความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้เนื่องจากดาวศุกร์เนี่ยโคจรเป็นตำแหน่งมหาอุดร่วมกลุ่มกับดาว ราหูนะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์นะถูกดับก็เลยทำให้อารมณ์ความรู้สึกของคุณมันไม่เสถียรแล้วก็เกิดความผิดหวังเกิดขึ้นแต่ไพ่เนี่ยไม่ได้บอกในลักษณะของ third party แต่มันเป็นความผิดหวังในลักษณะของการที่เราคาดหวังกับความสัมพันธ์และตีกรอบกับความสัมพันธ์เยอะจนเกินไปจนทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันดูแบบ เหมือนมันมีแรง passion เยอะแต่ไปไม่ถึงจุดนะจุดปลายทางตรงนั้นน่ะมันเลยทำให้เราค่อนข้างดูแบบดำดิ่งอยู่กับความผิดหวังใดๆดังนั้นเนี่ยลด passion ลงมาหน่อยนิดนึงนะครับเพื่อให้เรา balance สมดุลได้ดีขึ้นนะเด็กถือไม้เนี่ยมันเป็นกำลังใจมันเป็นความรู้สึกดีๆนะที่เราอาจจะต้องแบบพยายามเติมเต็มสิ่งต่างๆเล็กๆน้อยๆก็เป็นความรู้สึกประทับใจซึ่งกันและกันเด็กถือเหรียญกับเด็กถือไม้เนี่ยนะครับเป็นกำลังใจกับ passion ดีๆความรู้สึกดีๆความมั่นคงดีๆมันจะค่อยๆเก็บพลังงานเก็บความรู้สึกแล้วทำให้เราอะสามารถสะสมได้ถึงความรักความสัมพันธ์จนมั่นคงได้ถึง1เหรียญแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่ค่อนข้างต่อเนื่องในลักษณะของการที่เราให้ความคิดหรือว่าในเรื่องของทัศนคติที่มันเป็นการเปิดมุมมองใช้สติกับการตัดสินใจในการที่เราต้องมีความรู้สึกหรือมี passion หรือมีอะไรที่มันเป็นพลังงานบวกดีๆที่จะมาแบบหล่อเลี้ยงจิตใจของเรานะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะสะสมความรู้สึกในสิ่งที่มันแบบเกิดความประทับใจนะครับแล้วมันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง คิงถือดาบคิงถือดาบยังถือว่าดีนะครับเป็น passion ในลักษณะของการที่เราต้องการความชัดเจนเพราะว่า3ดาบบางทีมันผิดหวังนะครับแล้วก็ไพ่5ถ้วยเนี่ยมันเป็นความผิดหวังมันเป็นความรู้สึกที่เราต้องพยายามแบบ หาทางออกหรือพยายามปรับมุมมองความคิดเพื่อที่เราจะกับเขาจะได้แบบหาทางออกร่วมกันที่ดีได้แล้วมันทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีเราต้องรู้จักอารมณ์อร่วยนะครับอารมณ์อร่วยแปลว่าเราควรที่จะต้องแบบไม่ตึงเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ตัดสินมากเกินไปเพราะถ้าเกิดเราทำแบบนั้นน่ะความสัมพันธ์มันจะไม่สามารถไปต่อยกเว้นแต่คุณอยากจะจบแล้ว move on อันนั้นอีกเรื่องแต่ถ้าเราต้องการที่จะแบบ ต้องการที่จะแบบเหมือนมี passion อยู่ยังอยากปรับยังอยากเคลียร์ยังมีความรู้สึกยังอยากไปต่อยังอยากหาคำตอบอะไรใดๆที่มันแบบยังค้างคาในใจมันมีความรู้สึกว่าเรายังปลดล็อกไม่ได้แน่นอนคุณยังปลดล็อกไม่ได้หรอกนะครับแล้วคุณก็เข้มแข็งในลักษณะของการที่เราอาจจะยังคงต้องให้เวลากับตัวเองอีกมากอยู่พอสมควรเพราะเรากำลังเศร้าโศกเสียใจเรากำลังผิดหวังเรากำลังแบบเจอแรง attack กับในเรื่องของความรู้สึกมากจนเกินไปเนาะอะไรแบบนี้เป็นต้นขอให้คุณไม่กักขังตัวเองไว้กับความรู้สึกนะครับแล้วก็ไม่ปิดประตูกั้นนะครับมากจนเกินไปมันก็อาจจะมีความรู้สึกที่เรายังสามารถที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์อัศวินถือไม้นะครับมันยังมีแรง passion ไปต่อได้เพราะเรามีความรู้สึกว่าเรายังมีความมั่นใจนะที่จะทำให้ passion เด็กน้อยเด็กถือไม้ไปถึงอัศวินถือไม้มันคือก้าวกระโดดขึ้นไป กับความรู้สึกที่เราสามารถเติมเต็มและพัฒนาได้อย่างเต็มที่นะครับเราก็สามารถที่จะคลี่คลายในลักษณะของปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เพราะว่าเราสามารถที่จะตื่นรู้ถึงสัจธรรมของความสัมพันธ์ที่ดีคุณยังมี1เหรียญอยู่ยังไงความรักก็ยังไปต่อก็ยังชัดเจนได้หรือเคลียร์ได้หรือปรับได้หรือได้ความสำเร็จได้เพราะอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรกุมลักษ์เป็นตำแหน่งโกมุตเกณฑ์โกมุตเกณฑ์คือเกณฑ์เนื้อหอมนะครับคือหมายถึงมีสติปัญญากับการปรับและการแก้ไขปัญหามีการรู้ตื่นรู้แจ้งเห็นถึงสัจธรรมของความถูกต้องความชัดเจนที่ดีมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดูแบบปรับและเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จมากขึ้นนั่นเองนะครับถึงแม้มันจะไม่ได้ดี 100% แต่อย่างน้อยเราก็ยังมีจุดยืนกับความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วก็ประคับประคองไปได้นะครับแค่เราต้องปล่อยวางความเสียใจความวิตกความกังวลกับการที่เรากำลังมีประเด็นหรือปัญหาตอนนี้แล้วทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายและแก้ไขปัญหาและชัดเจนได้มากขึ้นนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนนะครับอาจจะต้องมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลนี่เป็นเพียง guideline ให้กับตัวคุณเท่านั้นแต่ถ้าเกิดใครต้องการเช็คดวงดูดวงส่วนตัว add ไลน์ได้ที่ boopaya นะครับหรือ boopaya59 จะได้แบบตรงและแม่นยำในคำถามที่คุณต้องการรู้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ